สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ดี เจ ไอ Product Specialist จาก ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island นะคะ Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนการใช้งาน หรือว่าเปิดการใช้งานไม้ โอ เอ็ม หก กับ Apple Watch ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี Apple Watch รุ่นไหนบ้าง ที่สามารถใช้งานกับตัว โอ เอ็ม หก ของเราได้ และมีฟังก์ชันไหนบ้างที่สั่งการผ่าน Apple Watch ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ขั้นตอนในการเปิดการใช้งานตัวไม้ โอ เอ็ม หก กับ Apple Watch นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดการใช้งานไม้ โอ เอ็ม หก ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาโหลดแอปพลิเคชันลงใน Apple Watch ของเรานะคะ Apple Watch ที่รองรับในปัจจุบันนะคะ จะมี Apple Watch เอส อี Gen สอง Apple Watch Series เจ็ด Series แปด Series เก้า แล้วก็ Apple Watch Ultra ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ตัว Apple Watch แล้วก็คลิกไปที่ตัวแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ Mimo ของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดการใช้งาน ดี เจ ไอ Mimo ในโทรศัพท์มือถือเราค่ะ ที่เชื่อมต่อกับตัวไม้อยู่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อกันทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถสั่งการผ่าน Apple Watch อะไรได้บ้าง อันดับแรกนะคะ เราสามารถกด Record ถ่ายวิดีโอผ่านตัว Apple Watch ได้ค่ะ แล้วก็สามารถกดหยุดหรือว่า Stop Record ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนโหมดจากวิดีโอเป็นภาพถ่ายยังไงนะคะ เราก็กดเลื่อนที่หน้าจอนะคะเบาๆ ก็จะเปลี่ยนจากวิดีโอเป็นภาพถ่ายค่ะ สามารถกดถ่ายภาพผ่าน Apple Watch ได้ค่ะ และยังสามารถกด Playback ดูภาพได้ด้วยนะคะ และสั่งการตัว Control Joystick ได้ค่ะ ให้ Control ซ้ายขวาขึ้นลงได้เลย และสามารถกด Recenter ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สามารถกดให้ถ่ายเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้สามารถ Active Track วัตถุได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานตัวไม้กันสั่น โอ เอ็ม หก กับ Apple Watch ค่ะ